สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC TV 2023/2024 EP 13 รายการที่จะคอยอัปเดตความเคลื่อนไหวเบื้องลึกเบื้องหลังของนักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกสัปดาห์ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้าง ช่วงแรกพบกับกิจกรรม Ari Player Escort โดยฟุตบอลร่วมกับ True Bangkok United มอบโอกาสให้กับแฟนบอลรุ่นเยาว์เดินจูงมือกับนักเตะ True Bangkok United และ BG ปทุมยูไนเต็ดลงสนามในเกมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และมารับฟังสัมภาษณ์จากน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมและผู้ปกครองว่ารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมครั้งนี้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออสตินครับ
ชื่อออสตินชื่ออะไรครับ
ออดี้
ออดี้
ออดี้ครับ
วันนี้เราอยากจะจับมือกับนักฟุตบอลคนไหนครับ
พี่เจครับ
เจชนาทิพย์เราครับ
เจครับ
เอา แย่งกันซะแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างเราได้มีกิจกรรมดีๆให้กับเยาวชน รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับ ดีครับ
ไม่ตอบอะไรเลย อยากจับมือกับพี่เจมีอะไรอยากบอกเขาไหม
ไม่มีครับ
โอเคไม่มี เหมือนกัน เป็นไงบ้างครับที่มี True Bangkok ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ
ก็ดีค่ะได้ให้แบบน้องๆมาร่วมแบบว่าแสดงออกได้เจอนักเตะที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่รู้ได้ไงครับว่าของเรามีกิจกรรม
คือเป็นสมาชิกอาริค่ะแล้วเขาขึ้นมาในแอป
อ๋อ
ว่าให้ร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็งั้นให้คุณแม่ฝากถึงอลิหน่อยครับว่าอยากให้มีกิจกรรมอะไรเงี้ย
ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างงี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าน้องๆอย่างเงี้ยเขาก็ชอบฟุตบอลเล่นฟุตบอลก็จะได้มาร่วมกิจกรรมเจอนักเตะที่ชอบอย่างงี้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
วินาทีครับ
วินาทีวันนี้วินาทีอยากจูงมือใครครับ
วิลเลียมโมต้าครับ
วิลเลมโมต้าทำไมชอบวิลเลมโมต้า
เขาเล่นบอลเก่งครับ
เก่งแบบมองกล้องนะมองกล้อง มอง <laughs> มีอะไรอยากบอกเขาไหมวิลเลมโมต้าวันนี้
วันนี้เล่นให้เก่งๆนะครับ เล่นให้ดีๆด้วย
<laughs> ให้เขายิงกี่ลูกดีวันนี้
หนึ่งลูกครับ
ลูกเดียวเหรอ น้อยไปไหมลูกเดียว
แล้ว สองลูกก็ได้ครับ
<laughs> ละฝากถึงทีม True Bangkok หน่อยฤดูกาลนี้โหแข่งเยอะมากเลยทั้งเอเชียทั้งบอลถ้วยอะไรเต็มไปหมดเลย
ขอให้เต็มใจ เล่นแล้วก็ขอให้ชนะทุกแมตช์นะครับ
รู้ได้ไงครับว่า True Bangkok ได้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยครับ
ในแอป Ari ค่ะ ก็คือมีแจ้งเตือนมาก็ลงทะเบียนมาเลยค่ะ
อ๋อแล้วคิดยังไงครับที่แบบมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ก็ดีค่ะเป็นเหมือนแบบเปิดโอกาสให้เด็กๆอะค่ะได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้ซึมซับนะคะบรรยากาศในสนามฟุตบอลนะคะก็อาจจะเป็นแบบทำให้เด็กมีแบบ passion มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝากถึงอาลีหน่อยครับที่
ก็ขอบคุณนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆนะคะทำให้แบบเด็กๆได้มีโอกาสมาใกล้ชิดนักเตะนะคะแล้วก็ ทำกิจกรรมดีๆอย่างงี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ
ชื่ออะไรครับ
เบคอนครับ
เบคอนโอ้โหน่ากิน <laughs> เบคอนเชียร์ทีมไหนวันนี้
บีจี
ว้าย True Bangkok เชียร์ปะ
True Bangkok เชียร์ไหม
ไม่เชียร์ไม่เชียร์อยากจูงมือใคร
พี่เจครับ
พี่เจโอ้หลายคนแล้วนู่นนู่นแย่งเลยนะนู่นนู่นนู่นเล็งพี่เจไว้สองคนเลยนะ มีอะไรอยากบอกอาลีไหมที่แบบจัดกิจกรรมให้เราได้เจอนักฟุตบอลวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใครขอบคุณอาลีครับเลย
ขอบคุณเอลิครับ
ครับผม
พอดีน้องซื้อรองเท้าอะครับ
ที่อาลีเหรอครับ
ที่เอลีครับ แล้วก็ได้
อ๋อคู่นี้
ใช่ <chuckles> แล้วก็ได้ point แล้วก็ดีพอดีเข้าไปเห็นว่ามีกิจกรรมพอดีอะครับก็เลยไปลงทะเบียนให้น้อง
เพราะรู้สึกไงบ้างครับที่แบบอาลีมีกิจกรรมดีๆให้กับเยาวชน
โอ้ ดีมากเลยครับทำให้เด็กได้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้มาสัมผัสบรรยากาศในสนามจริงครับ
ฝากอะไรถึงอาลีหน่อยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับที่ให้โอกาสดีๆให้น้องๆเด็กๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปินครับ
ชื่อปิน
ปิ้น
อ๋อวันนี้มาเชียร์ใคร
เชียร์ True Bangkok ครับ
อยากจูงมือใครวันนี้
นิว
ทิติพันธ์
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบพี่นิว
บอกไม่ถูกครับ
<laughs> เราเตะบอลใช่ไหมเล่นตำแหน่งเดียวกับเขาปะเนี่ย
ใช่ครับ ผมเล่นปีกซ้ายครับ
อ๋อปีกซ้าย มีอะไรอยาก บอกพี่นิวบ้างวันนี้อ่ะ
สู้ๆนะครับพี่ ผมชอบพี่มานานแล้ว
อยากได้อะไรจากเขาไหมอยากได้
แค่นี้ ผมอยากได้ลายเซ็นครับ
นี่ไงให้เขาเซ็นในนี้เลยเอาไหม
อืม
เอาไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม ครับ มีอะไรถึงฝากถึง True Bangkok หน่อยปีนี้แข่งเยอะเลยหลายถ้วยเหลือเกิน
ชนะแน่นอนครับ
เอากี่แชมป์ดิ
ของแท้
ของแท้ขอที่
ของแท้
มาต่อกับกิจกรรม Meet and Greet Alert ก่อนเกม Big Match แข้งเทพพบ เดอะเรบบิท โดยอมาดู สุคุน่าและชยาธรเทพสุวรรณวรมาร่วมกิจกรรมแจกลายเซ็นและร่วมถ่ายรูปกับแฟนบอล และพิเศษแฟนบอลแข้งเทพที่ซื้อตั๋วเข้าชมเกมและแฟนบอลตั๋วปีของสโมสรและฟรีโปสเตอร์ตารางการแข่งขันของสโมสร
ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเกม แล้วก็มีความสุขหลังจากเกมจบครับ
เดี๋ยวถามซูคูน่าสักนิดนึงอยากจะบอกอะไรแฟนๆวันนี้เขามารอเจอซูคูน่ากันด้วย
You want to tell anything to the fan? Everyone coming to want to meet you.
So first of all, thank you. Thank you very much to coming and take your time for meet me. And like I say, good luck for tonight. And I hope, after the game, everyone is gonna be happy and is gonna smile. Yeah.
เอาเลยไมเคิลว่าไป
ก็เขาดีใจครับที่ทุกคนอยากจะมาเจอเขาในวันนี้ แล้วก็เขาหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปด้วยกันหลังจากเกมจบครับ
โอเคก็ขอบคุณทั้งสองคนมากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนหน่อยนะครับ
ปิดท้ายเบื้องหลังชัยชนะของ True Bangkok United พบ BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกรีโว่ไทยลีก 2023/2024 โดยผลการแข่งขัน True Bangkok United ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 จากการทำประตูของวิลเลียนโมต้าเบิ้ล 2 ประตู ในนาทีที่ 62 และช่วงท้ายเกมทดเวลาบาดเจ็บ 2 นาที ทำให้สโมสร True Bangkok United ยังนำจ่าฝูงต่อเนื่อง
มิวรอด้วยนะมิว รอด้วยนะ โอเคโอเคโอเค
You don't stop the fight. You don't stop the fight. One more time. Mental is strong. Let's go one more time. Huh? 1, 2, 3.
Touch ball.
โอ้ยพี่เบิร์ดลมหน่อยพี่ ลำหน้า
ไม่ใหญ่เลยพี่ พูดไปเรื่อยเลยผมอะตอนนั้น ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทำทำไม
เบาเบาพี่ รวมแล้ว เอ้าแล้วใครเล่น
แปลกซะแล้ว
Find Zaka! Let's go! We need help now. We need help now. Now a little bit more defense. Go! Nice ball.
จี้จี้ เช็คเลยเช็คเลยเช็คไปเลย เช็คเลย
Okay, let's go here. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Let's go, let's go. 1, 2, 3.
3 point. 3 point clean sheet. Not jersey.
สำหรับ True BUFC TV 2023/2024 EP 13 สัปดาห์นี้ขอลากันไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ